สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น SUZUKI SWIFT นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งเกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยกับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อจะดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ความร้อนหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆของรถนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคุณลูกค้านะครับ ติดเกจวัดไว้ตรงไหนตำแหน่งไหนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกจนะครับรุ่นนะครับชื่อว่า LUFI นะครับ XS นะครับเมนูภาษาไทยจะเป็นเกจรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ ที่คุณลูกค้าติดตั้งไว้นะครับ ก็ประมาณตรงเสา A นะครับ ก็จะให้ความสวยงามนะครับ ลงตัวนะครับ ก็คือเวลาเราขึ้นรถนะครับ ก็จะมองลักษณะแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวัดค่าอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับ ก็คือ ตัวเกจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือจะบอกค่านะครับต่างๆนะครับ ของรถนะครับ ในเรื่องของนะครับตัวแรกนี้ก็คือเป็นค่า วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ จะสังเกตว่านะครับตัวเกจ smooth ไม่ delay เลยนะครับ ตัวเลขวิ่งฉิวแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับ มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา water temp ตรงนี้คือความร้อนหม้อน้ำนะครับ อยู่ที่ แปดสิบเก้าอ่าเก้าสิบ องศาแล้วนะครับ ส่วนนะครับที่ลูกค้าต้องการมากสำหรับ SUZUKI SWIFT นะครับ หรือหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยากดูความร้อนน้ำมันเกียร์ CVT นะครับ ของ SUZUKI SWIFT นะครับ ก็ตอนนี้เกจ LUFI XS นะครับ ก็สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ CVT นะครับ ของรถ SUZUKI SWIFT ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ค่าน้ำมันเกียร์อยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ เราลงมาเป็นโวลต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ run time คือเวลาที่เราขับรถนะครับ ก็จะมีความเร็วให้ตรงนี้ด้วยเกจสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ smooth นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มนะครับ หน้านี้นะครับก็เป็นหน้าตัวเลขที่มีตัวเลขใหญ่และหนาทำให้เรามองได้ชัดเจนนะครับ ก็สามารถวางค่าต่างๆได้นะครับ ตรงนี้คุณลูกค้าก็ให้วางตรงนี้เป็นวัดรอบนะครับ ความเร็วนะครับ ทิศที่รถหันหน้าไปนะครับ แล้วก็อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ CVT นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนได้อีกนะครับ หน้าจอก็เป็นเปลี่ยนได้หลายหน้านะครับ กราฟิกจะสวยงามมากนะครับสำหรับเกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ มีการรับประกันสินค้าให้ยาวนานถึง สาม ปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูหน้าต่อไป อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับ ก็จะบอกค่าต่างๆทั้งหมด สิบสอง ค่านะครับ ในหน้าจอเดียวเลยแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกค่าต่างๆ มาวางได้นะครับ ในหน้าจอนี้ว่าเราชอบค่าอะไร เอาค่านี้ออก เอาค่านี้เข้ามาแทนนะครับ สามารถวางตำแหน่งต่างๆ เลื่อนได้นะครับ หมดเลย จะเอาความเร็วมาไว้ฝั่งนี้นะครับ เอาหม้อน้ำไว้ฝั่งนี้อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะบอกในเรื่อง ค่าต่างๆเป็นค่ารวมให้นะครับ ก็จะเป็นนะครับความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ อุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ อุณหภูมิความร้อนหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ อันนี้อากาศเข้ากองนะครับ แล้วก็จะเป็นอุณหภูมิ ไอ ดี นะครับ Engine Load ภาระเครื่องยนต์นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ที่เป็น real time นะครับ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ average นะครับ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ระยะทางที่เราขับรถ เวลาที่เราขับรถ บอกละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าอื่นอีกนะครับ แบบนี้นะครับ มีระบบ G meter นะครับ แรง G ของรถก็บอกในเกจ LUFI XS ภาษาไทยตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี gyroscope ครับ ตัวนี้สำหรับสายออฟโรดนะครับ หรือไม่ออฟโรดก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็จะบอกในเรื่องของการลาดเอียงของตัวรถ คือรถเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ขึ้นเขาทางชันนะครับ ลงเขาทางลาดนะครับ จะเกิดอันตรายอะไรเงี้ย ตัวเกจก็จะเตือนเราได้นะครับ สายออฟโรดไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเกจ LUFI ตัวนี้นะครับ เขาทำมาหน้าจอนี้สำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะครับ ไปเที่ยวเขาเที่ยวป่านะครับ ที่ต้องขับรถทางที่วิบากหน่อยนะครับ ใช้เกจตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับ อ่ามันดูเมนูครับ อย่างที่ผมเรียนครับ เมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าเตือนต่างๆได้นะครับ จะเตือนรอบเท่าไหร่ เตือนความเร็วเท่าไหร่หมดความเร็วตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเราอยากจะลดก็กด ปุ่มตรงนี้นะครับ จะเกิดสีแสงสีเหลืองแบบนี้ก็กดตรงนี้เพื่อลดตัวเลขนะครับ กดด้านบนเพื่อเพิ่มตัวเลขใช้งานง่ายแค่นี้เองนะครับ ใช้ไม่ยากเพราะเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ LUFI XS ตัวนี้นะครับก็ทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับทำให้เราเข้าใช้เมนูได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะได้เกจ LUFI นะครับ XS ตัวนี้นะครับ ไว้ใช้งานกับรถของท่านนะครับ โดยเฉพาะ SUZUKI SWIFT นะครับ ตอนนี้เกจ LUFI XS นะครับ ก็สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ CVT ได้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งหรือสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ก็ร้านเราก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้นะครับ หรือขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งเก็บสายให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้านะครับ พอนะครับ ที่เหลือเราบริการท่านให้ฟรีนะครับ ร้าน OBD SHOP นะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่นะครับ ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนะครับ นนทบุรีนะครับ สามารถคีย์ใน Google Map ได้นะครับว่า OBD SHOP นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ ร้านจะเปิดนะครับ ให้บริการทุกวันนะครับ หยุดวันพุธวันเดียวครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจเรียนเชิญนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ เกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจแวะมาใช้บริการที่หน้าร้านหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ